สวัสดีค่ะหนึ่งในดัชนีชี้วัดความเติบโตของอุตสาหกรรมบันเทิงก็ดูได้จากการที่วงการเพลงนั้นมีสีสัน มีนักร้องหน้าใหม่ออกมามากมายนะคะ เช่นเดียวกับวงการเพลงของลาวค่ะ ที่ตอนนี้เจ้าตลาดเดิมอย่างเพลงพื้นบ้าน ก็ยังมีความน่าสนใจนะคะเพราะได้รับการตอบรับจากผู้ฟังเป็นอย่างดีค่ะ
พ่อไม้งามเอาเมื่อยามขวัญหล่อนแต่กี้แต่
เว็บไซต์ laoplace.com สื่อบันเทิงอันดับต้นๆของลาวค่ะนำเสนอข่าวของดาวรุ่งดวงใหม่ในวงการเพลงพื้นบ้าน อย่างณัฐฤดีศรีหมยวงศ์นะคะ นักร้องที่ไปสร้างชื่อตั้งแต่อัลบั้มแรกค่ะ คือสาวผู้ไทยไกลบ้าน กับซิงเกิลหยอกแฟนเก่า และอีกหลายบทเพลงนะคะ laoplace.com ยังบอกอีกค่ะว่านักร้องสาวคนนี้เป็นที่จับตามอง เพราะว่าน้ำเสียงนั้นฟังสบายแถมหน้าตาก็ยังสะสวยด้วยค่ะนี่ก็สะท้อนให้เห็นถึงวงการเพลงพื้นบ้านนะคะ ที่ยังได้รับความสนใจจากผู้ฟังในลาวเป็นอย่างดีค่ะ
อยากเป็นคนนั้น คนที่นั่งเคียงเอ่ยคงสุขสบายปานขึ้นสวรรค์ทั้งเป็น
เพลงพื้นบ้านแม้จะยังครองใจนะคะ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่าตลาดเพลงในลาวนั้นมีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา โดยมีทั้งเพลงแนวร็อกนะคะ แล้วก็เพลงเต้นรำที่ได้รับความนิยมอย่างสูงค่ะ
จากนี้ เจ้าคือคนที่แสนดี ความ
หนึ่งในวงดนตรีป๊อปแดนซ์ชื่อดังของลาวก็คือ Overdance ค่ะ หลังจากหายไปนาน หนึ่งในสมาชิกของวงอย่างไก่ Overdance ก็ออกซิงเกิลใหม่ที่ทั้งร้องทั้งแต่งเอง อย่างฮักแท้จากเจ้าเมื่อเร็วๆนี้ ให้แฟนเพลงได้หายคิดถึง
ใจแบบนี้ สู้นิรันดร ว่าเจ้านั้นเป็นซุปตา เป็นคนดังของลาว
Overdance มีสมาชิก 4 คนค่ะ มีฐานแฟนคลับที่เหนียวแน่นในลาว และแม้แต่เพื่อนบ้านอย่างไทยเองวงนี้ก็เป็นที่รู้จักค่ะ เพลงของพวกเขาไม่เพียงถูกเปิดในแทบทุกคลับของเวียงจันทร์ แต่สื่อยังบอกว่าอิทธิพลเพลงของ Overdance ยังทำให้เพลงแนว R&B เป็นที่นิยมในกลุ่มวัยรุ่นลาวอย่างมากอีกด้วย
หลายจึงแม่นเจ้าเลิศให้จึงแม่นเจ้าเลิศได้ใจ เจ้าจะเป็นจึงใดเจ้าจะมาแต่ใส่ข่อยบ่ได้สนใจขอเพียงได้อยู่ใกล้คนที่ใจแบบเจ้าข่อยคงลืมเรื่องเศร้า เพียงแต่เจ้าเก็บใจข่อยไว้ในใจของเจ้าก็พอ
คันตัวเองอย่าคิดว่าคอยนั้นจะเหมือนเดิมผ่านมามันซ้ำเกินมันพอที่จะเสียใจ
วง Overdance ถือเป็นหนึ่งในผลผลิตของกระแสวัฒนธรรมเพลงแบบใหม่ที่เข้ามาในลาวค่ะ ไม่เพียงแนวเพลงที่ต่างออกไป แต่ยังเป็นเรื่องของมิวสิกวิดีโอที่เน้นภาพสวย เนื้อเรื่องโดนใจวัยรุ่น
จบแล้วก็จบไป อย่ามาวุ่นวายกันเล
อยากมีเจ้าคนเดียวเลื่อยไป เมื่อก่อนฮักขนาดใด เดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิม ยัง
นี่เป็นเอกลักษณ์สำคัญของค่ายเพลงอินดี้เรคคอร์ดที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของศิลปินอีกหลายวง เช่นเซลส์วงร็อกแถวหน้าที่เคยสร้างชื่อมาแล้วในเมืองไทย วงนี้ก่อตั้งมาแล้วถึง 15 ปีค่ะ มีพัฒนาการทั้งทางดนตรีและมิวสิกวิดีโอ แสดงให้เห็นถึงวงการเพลงของลาวที่ไม่หยุดนิ่งค่ะ
ไป หน้าที่อย่างเดียวที่ฟ้าลิขิตก็คือต้องมีชีวิต เพื่อหาเจ้าคนดี
ทุกวันนี้ก็วัยรุ่นทุกวันนี้ก็ต้องรับอิทธิพลมาจากเมืองไทยว่าเมืองไทยตอนนี้บ้าอะไร ก็คือเคป๊อปจริงๆเพลง R&B นี่คือ K-pop ก็คือดัดแปลงมาจาก R&B นั่นแหละ มันไม่ได้ต่างกันเลย ถ้าฟังล่าสุดที่เคยฟังก็มีอันนักร้องที่ดังคือเมย์ผมฟังแล้วมีความรู้สึกว่าเหมือนกับเพลง R&B เหมือนกับเพลงเกาหลีมาก และเหมือนกับเพลงไทยเดะเพียงแค่ว่าบางช่วงบางตอนบางคำที่เขาร้องเนี่ยที่นางร้องเนี่ยทั้งคู่ใช้รู้สึกว่าคนเดียวหรือสองคนไม่มั่นใจนะ ก็มีภาษาลาวเข้าไปบ้างเป็นภาษาพื้นเมือง แต่ที่เหลือเนี่ยมันไม่ต่างกับเพลงไทยเลย
หวังบอกเขาหูให้ยังบอกเขาตาหลายคนยังบอกว่าคือเปลี่ยนไป
ในลาวยังมีศิลปินอีกมากมายนะคะ ที่ใช้กลิ่นดนตรีฮิปฮอป R&B และป๊อปร็อกมาสร้างสรรค์งานเพลง ทั้งบอยแบนด์ GB2
ตอนนี้เจ้าหักกันหรือบ่ Hey ทุกคนฟังทางนี้
ติ๊กพรินเซสและเอกเพรสมาสเตอร์ ยิ่งวงการเพลงของลาวเติบโตเท่าไหร่ สีสันทางดนตรีก็จะยิ่งมีมากขึ้นค่ะ ศิลปินหลาย ๆ วงนะคะ ก็มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักในไทยค่ะ ไม่เฉพาะเนื้อเพลงนะคะ ที่ฟังกันออกแทบจะทุกคำแต่ยังเป็นเรื่องของฝีมือดนตรีที่ก็ได้รับการยอมรับด้วยค่ะ รู้ในความเหมือนเห็นในความต่างรู้จักเพื่อนบ้านอย่างเข้าใจนะคะ แล้วพบกันใหม่ในใกล้ตาอาเซียน สวัสดีค่ะ